สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับกับวันหยุดยาวแบบนี้กับโปรแกรมวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับและในวันนี้ก็เช่นเคย ผมก็ไม่พลาดจะมีโปรแกรมดีๆเกมเด็ดๆมาฝากกันกับโปรแกรมที่ก็ได้มีมาให้เราก็มาวอร์มกันเบาๆที่ ห้า คู่ก่อนนะครับซึ่งจากคู่ที่ผมก็ได้คัดมาก็จะกระจายอยู่ใน สาม ลีกใหญ่ที่ลงเตะกันอย่างเข้มข้นในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งสวีเดนออสเวนคานและอีกหนึ่งลีกก็จะเป็นทางด้านเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับโดยที่ทั้งหมดครับก็จะมีเกมที่ทางด้าน เอฟบอกก็จะพบกับทางด้านเยอร์การ์เด้นเกมคู่ที่สองฮัคเค่นก็จะพบกับทางด้านวาสเทลัสเกมคู่ที่สามครับลีลล์สตรอมจะพบกับทางด้านชาร์ปบอร์กศูนย์แปดเกมคู่ที่สี่โคเปนเฮเก้นจะพบกับทางด้านอาร์ฮุสและเกมคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายครับไวกิ้ง เอฟ เค จะพบกับทางด้านโมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับถูกอกถูกใจกับแนวทางหรือเห็นต่างก็ยังสามารถแสดงทัศนะในช่องใต้คอมเมนต์ได้เลยครับหรือถ้าหากท่านใดสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกันเราก็มีอีกหนึ่งช่องทางไว้พูดคุยครับโดยพี่ๆก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวที่ในช่องทางนี้ครับเราก็จะไว้พูดคุยและก็แนะนำทีเด็ด วี ไอ พี กันซึ่งในกลุ่มนี้ครับก็เข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดโดยที่ก็จะมีทีมงานไว้คอยดูแลพี่ๆทุกท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับมาที่คู่แรกครับคู่นี้ เอฟ บอกก็จะพบกับด้านเยอร์การ์เด้นสำหรับเรทราคาแรกที่เปิดมาในตอนนี้ราคาก็ให้มาอยู่ที่ราคาเสมอกันครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาที่เปิดมาแล้วก็มาเปรียบเทียบกับผลงานในการเจอกันแล้วดูดูทรงในเกมนี้ก็มีโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอกันสูงครับเพราะแม้ว่าสองเกมหลังสุดในการเจอกันผลงานของทั้งสองทีมก็จะแบ่งกันคว้าชัยไปได้ทีมละหนึ่งครั้งแต่ถ้าเราจะมาดูสถิติในการเจอกันในรังของ เอฟ บอกในสองเกมหลังสุดแล้วครับทั้งสองเกมก็ยังจบลงด้วยผลเสมอกันทั้งคู่โดยที่ผลงานในการเจอกันในครั้งหลังสุดเยอร์การ์เด้นก็เปิดบ้านเอาชนะ เอฟ บอกไปได้ที่สกอร์ สองต่อศูนย์ ครับแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานในตอนนี้แม้ทางฝั่งเจ้าบ้าน เอฟ บอกก็จะมีโปรแกรมยุโรปมาคั่นกลางด้วยนะครับแต่กับผลงานที่ทำได้ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึงหกเกมติดต่อกันโดยที่ในผลงานสองเกมหลังครับ เอฟ บอกก็เปิดบ้านเอาชนะมอลบี้ในเกมลีกไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ก่อนที่พวกเขาก็จะบุกไปเอาชนะเชอริฟติลัสโพถึงโบโนวามาได้เบาๆที่สกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในช่วงนี้ก็ยังคงมีเป๋อยู่นะครับเพราะว่าจากในช่วงห้าเกมก็ยังมีสองเกมที่สะดุดเสมอให้กับทางด้าน ไอ เค ซิลิอุส ไปในเกมอุ่นเครื่องแล้วก็ยังบุกไปแพ้กับทางด้านทีมท้ายตารางอย่างเขามามาอีกด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ซึ่งถ้าดูในตอนนี้ครับถ้าหากฝั่งเยอร์กาเด้นจะทำแต้มหลุดมือไปผมก็ยังคงมองว่าในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดของทางฝั่งทีมเยือนแล้วครับและกับผลงานในเกมนัดล่าสุดของเยอร์กาเด้นนะครับพวกเขาก็ยังสามารถเปิดบ้านเอาชนะโปรเกสนีเดอร์คอนมาได้ในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาในตอนนี้นะครับจากเรทแรกที่เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันแต่ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับขึ้นมาเป็นที่ราคาปอปาตากลมเรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนนะครับถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่น เอฟ บอกเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดหนึ่งสาม แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนเยอร์กาเด้นครับเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดแปด และสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการปรับตัวไปในทางฝั่งของเจ้าถิ่นมากกว่าในตอนนี้ครับแม้ว่าก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าสามเกมในรังที่ทางด้าน เอฟ บอกต้องเจอกับทางด้านเยอร์กาเด้นนั้นพวกเขาก็ยังคงไม่สามารถคว้าชัยมาได้แต่ถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้าน เอฟ บอกแล้วก็ต้องบอกตามตรงเลยครับว่าในนัดนี้โอกาสที่พวกเขาจะคว้าชัยไปได้นั้นก็มีสูงจริงๆแถมยังไม่พอครับกับปัจจัยที่ชัดเจนก็น่าจะเป็นกระแสในต่างประเทศบวกกับเรทราคาที่ก็ได้มีการขยับปรับตัวขึ้นมานี่แหละครับดังนั้นในเกมคู่นี้ผมก็ขอชี้ชัดไปที่ ยู เอฟ บอกก็ใช้ครับ มากันที่เกมคู่ที่ สอง ก็จะเป็นเกมที่ทางด้านฮัคเคนก็ชกกับทางด้านวาสเทลัสและกับราคาไมกันที่ให้มานะครับในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับสำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับซึ่งในตอนนี้พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางโดยก็ทำไปได้ถึง ยี่สิบสี่ คะแนนจากการลงเตะไปทั้งหมด สิบหก เกมครับส่วนกับผลงานในปัจจุบันครับแม้ว่าในผลงานเกมลีกสองเกมหลังฮัคเคนก็อาจจะสะดุดเปิดบ้านแพ้กับทางด้าน เอฟ บอกมาแล้วอีกหนึ่งเกมก็ยังพลาดท่าทำสามคะแนนหลุดมือไปหลังจากที่ก็บุกไปเจ๊าให้กับทีมท้ายตารางอย่างวานาโมไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองแต่กับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมานะครับฮัคเคนเองก็ยังสามารถบุกไปถล่ม เอฟ เก้าสิบ ดูดีแรงมาได้ถึงสกอร์หกประตูต่อสองในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งจากการเอาชนะมาได้ในเกมนัดที่ผ่านมานะครับก็น่าจะทำให้ฮัคเคนก็น่าจะเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมาได้และก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะแก้ตัวเก็บสามคะแนนมาได้ครับสำหรับทางฝั่งทีมเยือนวาสเทลัสนะครับอันดับในตารางคะแนนของพวกเขาในตอนนี้ก็จบเป็นบ๊วยของตารางซึ่งจากการลงสนามไป สิบห้า เกมก็ยังคว้าชัยมาได้เพียงแค่ สาม เกมและก็เก็บมาได้เพียงแค่ สิบสอง คะแนนเท่านั้นและกับผลงานที่ทำได้ในช่วงนี้ครับวาสเทลัสก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้ถึง สอง เกมจากในช่วง ห้า เกมหลังสุดแต่กับผลงานในตอนนี้ก็ยังคงเริ่มแผ่วลงไปแล้วหลังจากที่พวกเขาเองก็ยังมีเกมที่แพ้กับเดเกอร์ฟอร์ดไปในเกมอุ่นเครื่องถึงสกอร์สามต่อหนึ่งและก็ยังบุกไปเจ๊าให้กับทางด้าน ไอ เอฟ เค โกเตเบิร์กทีมในโซนอันตรายเหมือนกันมาได้ที่สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับแล้วถ้าเราจะไปดูสถิติผลงานในการเจอกันของคู่นี้ครับทั้งสองทีมก็เพิ่งเจอกันในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาซึ่งผลปรากฏว่าในเกมนั้นๆก็เป็นทางฝั่งของฮัคเคนครับที่ก็เป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะวาสเทลัสมาได้ที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งและถ้าเราจะมาดู rate ราคาแฮนดิแคปที่ให้มานะครับในตอนนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนครับถ้าเราทางฝั่งเจ้าบ้านฮัคเคน rate ราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเจ็ด แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนวาสเทลัสครับ rate ราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์สาม และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับกระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการปรับตัวไปในทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างวาสเทลัสมากกว่าในตอนนี้ครับสำหรับในคู่นี้ครับก็ชัดเจนว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮัคเคนพวกเขาก็ยังมีผลงานที่โดดเด่นกว่าทางฝั่งทีมเยือนแถมในการเจอกันที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังเป็นฝ่ายบุกไปคว้าชัยมาได้อีกดังนั้นในเกมนัดนี้ผมก็ไม่ขอคิดนานครับก็ขอเลือกจิ้มทางฝั่งเจ้าบ้านฮัคเคนก็น่าจะเน้นในเกมนัดนี้ได้ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ฮัคเคนเด่นกว่าจริงครับ คู่ที่ สาม เราก็จะอยู่กันที่เกมที่ลีลล์สตรอมก็จะพบกับทางด้านชาร์ปบอกศูนย์แปดและกับราคาไมกันก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเจอกันของคู่นี้ครับแม้ว่าจะมีบ้างบางเกมที่ทางฝั่งลีลล์สตรอมก็ยังเป็นฝ่ายที่ทำผลงานได้ดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างชาร์ปบอกแต่กับผลงานในการเจอกันสามครั้งหลังสุดชัยชนะก็ยังคงตกไปทางฝั่งของทางด้านชาร์ปบอกที่ก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยที่ผลงานในครั้งหลังสุดที่เจอกันชาร์ปบอกศูนย์ ย์แปด ก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะลีลล์สตรอมไปได้ที่สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับสำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับในตอนนี้พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่แปดของตารางโดยถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะกับผลงานในช่วงห้าเกมในตอนนี้ผลงานของทางฝั่งลีลล์สตรอมก็ยังถือว่าเริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีแล้วครับหลังจากที่ก็มีหลุดแพ้ติดต่อกันมาถึงสองเกมติดในช่วงเดือนพฤษภาคมซึ่งจากผลงานในสองเกมหลังแม้ว่าจะมีเกมที่บุกไปแพ้กับทางด้านทีมหัวตารางอย่างโมมาก็ตามแต่ทว่าในเกมนัดที่ผ่านมาครับลีลล์สตรอมก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะสตอมก็เซตทีมอันดับที่เจ็ดไปได้ที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างชาร์ปบอกศูนย์แปดนะครับอันดับตารางคะแนนในตอนนี้พวกเขาก็รั้งอยู่ถึงอันดับที่สิบสี่ของตารางโดยผลงานในช่วงก่อนที่จะเข้าช่วงสามเกมหลังชาร์ปบอกศูนย์แปดก็ยังมีเกมที่แพ้ติดต่อกันมาถึงสามเกมติดแต่ทว่ากับผลงานในสามเกมหลังสุดนะครับชาร์ปบอกศูนย์แปดก็ยังสามารถเก็บไปได้ถึงเจ็ดคะแนนจากการที่ก็บุกไปเอาชนะฮาวเกซุนมาได้ที่สกอร์สองต่อหนึ่งจากนั้นเกมต่อมาก็ยังเปิดบ้านถล่มโรเซนบอกไปได้อีกที่สกอร์สี่ประตูหนึ่งครับและกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็เกือบจะเปิดบ้านเอาชนะทีมรองจ่าฝูงอย่าง เอส เค บายมาได้แต่สุดท้ายท้ายสุดครับจบเกมก็เสมอกันไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มานะครับในตอนนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงไม่มีการปรับตัวไปทางใดก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นลีลล์สตรอมเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างชาร์ปบอกศูนย์แปดนะครับเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนมากกว่าในตอนนี้ครับแม้ว่าถ้าดูจากสถานการณ์ภาพรวมในตอนนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านลีลล์สตรอมก็อาจจะยังคงมีผลงานที่ดูดีกว่านะครับแต่ถ้าเรามาลองจับดูจากกระแสในทางต่างประเทศที่ออกมาโอกาสที่ทางฝั่งชาร์ปบอกศูนย์แปดจะบุกมาแบ่งแต้มไปในเกมนัดนี้นั้นก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับเพราะจากปัจจัยที่ออกมากับผลงานที่ทั้งสองทีมก็ต้องเจอกันในสามครั้งหลังซึ่งผลที่ออกมาก็ชัดเจนนะครับว่าทางฝั่งชาร์ปบอกศูนย์แปดก็ยังเป็นฝ่ายเก็บชัยไปได้เรียบทั้งหมดแถมยังไม่พอครับในเกมนัดนี้กับเรทราคาที่ก็ยังเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นเป็นต่ออยู่แบบนี้อีกดังนั้นในเกมคู่นี้ผมก็ขอเลือกที่อยู่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างชาร์ปบอกศูนย์แปดนะครับเพราะผมมองว่าในเกมนี้พวกเขาก็ไม่น่าจะแพ้กลับบ้านไปได้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจะขอชี้ชัดไปที่อยู่ชาร์ปบอกสอดมายิง เรามาต่อกันที่คู่ที่สี่ครับซึ่งในเกมนัดนี้ทีมยักษ์ใหญ่อย่างโคเปนเฮเก้นก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านอาร์ฮุสและกับราคาไมกั้นกดเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า ครับและถ้าเราจะมาดูจากฟอร์มของทั้งคู่ในตอนนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าทางฝั่งเจ้าบ้านโคเปนเฮเก้นพวกเขาก็ยังคงมีฟอร์มและเกมที่เข้มข้นกว่าทางฝั่งทีมเยือนก็เพราะว่าในสถิติของโคเปนเฮเก้นในช่วงนี้พวกเขาก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้สามเกมติดแม้ว่าจะเป็นเกมในนัดเยือนถึงสองเกมก็ตามครับแต่ถ้าเราจะมาเจาะดูกับเฉพาะผลงานในเกมในรังแล้วจากภาพรวมครับผลงานของทางฝั่งโคเปนเฮเก้นก็ยังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานมากเลยครับเพราะถึงแม้ว่าพวกเขาก็จะมีเกมที่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึงสามจากห้าเกมหลังสุดแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าจากผลงานแบบนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านก็ยังไม่สามารถทำกำไรหรือยิงผ่านเรทราคาไมกั้นไปได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับซึ่งก็กลับกันกับทางฝั่งอาร์ฮุสนะครับแม้ว่ากับเกมที่ก็ต้องออกไปเป็นฝ่ายเยือนนอกรัง พวกเขาก็จะเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สอง เกมจาก ห้า เกมหลังเท่านั้น แต่กับในการที่ก็ต้องเป็นฝ่ายเก็บราคาทำกำไรให้นักลงทุนนั้น อาร์ฮุสก็ยังสามารถทำผลงานและก็กินราคาไปได้ถึง สอง เกม แล้วก็เจ๊งไปเพียงแค่ สอง เกมเท่ากันครับ โดยที่ผลงานกับเกมในได้เยือน สอง เกมหลัง ก็ยังคงเป็นเกมอุ่นเครื่องทั้งคู่ ที่ทางฝั่งของอาร์ฮุสก็บุกไปแพ้กับทางด้านมิดเทแลนด์มาด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ แล้วก็ยังสามารถบุกไปเอาชนะลูตันทาวน์ทีมแกร่งจากเกาะอังกฤษมาได้ที่สกอร์ สองต่อหนึ่ง ครับ และถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงานในการเจอกันนะครับ ห้า ครั้งหลังสุดผลงานของทั้งคู่ก็เก็บชัยชนะไปได้เท่ากันฝั่งละ สอง เกม และกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดที่ผ่านมาครับอาร์ฮุสก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเบียดเอาชนะโคเปนเฮเก้นไปได้ที่สกอร์ สามประตูต่อสอง และถ้าเราจะดูจากเรทราคาเมกันที่ให้มาในตอนนี้นะครับเรทราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำทดแทนในตอนนี้ ถ้าเราอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้สูงถึงราคา สองจุดศูนย์สี่ แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนอย่างอาร์ฮุสเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดหก ครับและสำหรับกับกระแสทางในฝ้าฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการปรับตัวเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนมากกว่าในตอนนี้ครับและถ้าดูจากกระแสที่ได้มาครับในมุมมองส่วนตัวของผมแล้ว ผมก็ยังคงเห็นด้วยกับกระแสที่ออกมา เพราะแม้ว่าถ้าดูจากชื่อชั้นแล้วเจ้าบ้านโคเปนเฮเก้นก็ยังอาจจะเหนือกว่าทางฝั่งอาร์ฮุสอยู่มากแต่กับผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในเวลาที่ต้องเจอกับทางด้านทีมเยือนอย่างอาร์ฮุสทีไรแม้ว่าในพักหลังๆมานี้โคเปนเฮเก้นก็จะเอาชนะไปได้ก็จริงครับแต่กับผลงานที่ทำได้มันก็ยังคงไม่เข้าเป้าตามฟอร์มแถมในบางเกมพวกเขาก็ยังโดนทางด้านอาร์ฮุสบุกมาลูกคมในรังได้อีกและกับแนวทางในคู่นี้ครับแม้ว่าผลงานของโคเปนเฮเก้นจะยังคงเด่นกว่าอยู่มากแต่ผมเองก็ยังเชื่อว่าอาร์ฮุสก็น่าจะบุกมางัดฟอร์มเก่งแบ่งแต้มจากโคเปนเฮเก้นไปได้ในเกมนัดนี้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่อาร์ฮุสฉุดชัย เกมในคู่สุดท้ายของวันก็จะเป็นเกมที่ทางด้าน ไวกิ้ง เอฟ เค ก็จะเปิดบ้านพบกับทางด้านโมนะครับซึ่งกับเรทราคาแมกกันที่ให้มาในคู่นี้ก็อยู่ที่ราคาเสมอกันในเรทราคาแรกครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากสถิติ head to head ในการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับจากสถิติที่ออกมา ห้า ครั้งหลังสุดก็เป็นทางฝั่งของโมที่ก็เป็นฝ่ายเอาชนะไวกิ้ง เอฟ เค ไปได้ถึง สาม เกมโดยที่ผลงานในครั้งหลังสุดที่เจอกันก็ยังเป็นการเจอกันในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับและผลงานในนัดนั้นทั้งคู่ก็ยังจบเจ๊ากันไปที่สกอร์ สอง ประตูต่อสองครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับก็ต้องบอกไว้เลยว่าผลงานในช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดของทางด้านไวกิ้ง เอฟ เค เลยแม้ว่าจะแพ้ไปในเกมนัดเยือนให้กับทางด้านเฮาเกซูนในนัดที่ผ่านมาก็ตามเพราะกับผลงานก่อนหน้านั้น สี่ เกม ไวกิ้ง เอฟ เค ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดทุกเกมเลยครับและกับผลงานในเกมที่ก็ได้เล่นในรังสองเกมหลัง ไวกิ้ง เอฟ เค ก็ยังสามารถเปิดบ้านเอาชนะโรเซนบอร์กไปได้ด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง แล้วก็ยังเปิดบ้านเอาชนะคริสเตียนซุนมาได้อีกที่สกอร์ สองต่อศูนย์ ครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างโมนะครับแม้ว่าถ้าดูจากอันดับตารางคะแนนในตอนนี้พวกเขาก็อาจจะมีอันดับที่สูงกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นแต่ถ้าเราลองมาเทียบกับสถิติผลงานในช่วงนี้แล้วก็กลับกลายเป็นทางฝั่งของเจ้าถิ่นไวกิ้ง เอฟ เค ที่พวกเขาก็ยังคงมีผลงานที่ดีกว่านะครับก็เพราะว่าผลงานของทางฝั่งโมในช่วง ห้า เกม พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายคว้าชัยมาได้เพียงแค่ สาม เกมเท่านั้น และที่สำคัญครับกับเกมในนัดเยือนนอกรังนัดล่าสุด โมก็เพิ่งจะสะดุดเสมอให้กับเฟรดิกสตาร์ทมา ส่วนผลงานของทางฝั่งโมกับในเกมนัดที่ผ่านมา พวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะซินเคบอกไปได้ในเกมถ้วยยูโรปาลีกด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ครับ และถ้าเราจะมาดูจาก rate ราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้ครับจากราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาเสมอกันอยู่ในตอนนี้ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนครับถ้าเราอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านไวกิ้ง เอฟ เค rate ราคาค่าน้ำชนะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทางด้านทีมเยือนโมครับ rate ราคาค่าน้ำชนะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้นะครับกระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านไวกิ้ง เอฟ เค มากกว่าในตอนนี้ครับและแม้ว่าในเรื่องชื่อชั้นของคู่นี้ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างไวกิ้ง เอฟ เค ก็อาจจะเป็นรองอยู่บ้างก็จริงครับแต่ถ้าเราจะมาเปิดดูกับสถิติผลงานในการเฝ้ารังในตอนนี้แล้วในส่วนตัวของผมก็การันตีได้เลยครับว่าผลงานของไวกิ้ง เอฟ เค ก็ไม่ได้เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนในตอนนี้และแม้ว่าผลงานในช่วงหลังที่ทั้งคู่เจอกันทางฝั่งของโมก็อาจจะยังคงมีสถิติที่คมกว่าอย่างชัดเจนแต่ในเกมนัดนี้ผมก็ยังคงชอบทางด้านไวกิ้ง เอฟ เค ก็เพราะว่าพวกเขาก็น่าจะมีประสบการณ์และบทเรียนแล้วก็ไม่น่าจะแพ้คารังในนัดนี้ได้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ไวกิ้ง เอฟ เค เปิดบ้านเฮดังๆครับ และสุดท้ายท้ายสุดก่อนที่จะจบคลิปนะครับเราก็มาสรุปแนวทางทั้งห้าคู่ที่ผมก็ได้ให้ไว้ในช่วงค่ำคืนนี้กันก่อนโดยเกมคู่แรกครับ เอฟ บอกก็จะพบกับทางด้านเยอร์การ์เด้นซึ่งกับแนวทางที่ได้ให้ไปในคู่นี้ครับผมก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่น เอฟ บอกโดยในเกมนี้ก็ให้ต่อไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ เกมในคู่ที่สองครับฮัคเค่นก็จะเปิดรังพบกับทางด้านวาสเทลัสซึ่งกับแนวทางที่ผมให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นฮัคเค่นซึ่งกับราคาไมกันก็ให้เลือกจิ้มไปที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ เกมในคู่ที่สาม ลีลล์สตรอมก็จะเปิดรังพบกับทางด้านชาร์ปบอกศูนย์แปดและกับแนวทางที่ให้ไปครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งชาร์ปบอกศูนย์แปดโดยก็ให้เลือกลองไปที่ราคา ศูนย์จุดห้า เกมคู่ที่สี่โคเปนเฮเกนจะเปิดรังพบกับทางด้านอาร์ฮุสและกับแนวทางที่ให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์ฮุสและก็ให้เลือกลองไปที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า ครับ คู่ที่ห้าคู่สุดท้ายไวกิ้ง เอฟ เค ก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านโมและกับแนวทางที่ได้ให้ไปในเกมคู่นี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นไวกิ้ง เอฟ เค โดยก็ให้กดเชียร์เลือกลองไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ และก่อนจะจากกันนะครับก็อย่าลืมกับช่องทางติดต่อที่ก็ได้ให้ไว้กับ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัวหรือถ้าหากชื่นชอบถูกอกถูกใจกับแนวทางที่ได้ให้ไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe กดหัวใจให้กันด้วยครับซึ่งสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและในคลิปนี้ก็จบลงด้วยดีสวัสดีครับ